สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ มติครมผลการประชุมล่าสุด อัปเดตโครงการสวัสดิการรัฐ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น สามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็มาแถลงมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญนะครับในเรื่องแรกนะครับเป็นคำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าเดือนนี้นะครับเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองความหลากหลายทางเพศซึ่งรัฐบาลได้ผลักดันความเท่าเทียมให้กับทุกเพศสภาพผ่านกระบวนการต่างๆรวมทั้งการพิจารณาร่างพรบคู่ชีวิตนะครับซึ่งได้ผ่านการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและก็รัดกุมนะครับและก็มอบเป็นของขวัญให้กับประชาชนทุกเพศยืนยันว่าจุดยืนของรัฐบาลในการส่งเสริมความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยนะครับเรื่องต่อไปเป็นการส่งเสริมบทบาทสตรีและการศึกษานะครับนายกรัฐมนตรียังขอให้ทุกส่วนราชการช่วยกันดูแลส่งเสริมบทบาทสตรีและก็การเข้าถึงการศึกษาของเด็กไทยซึ่งแต่ละกระทรวงก็มีงบประมาณดำเนินการโครงการเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับก็ขอให้เร่งรัดดำเนินการในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนนะครับวันที่ สิบห้า นะครับพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับเพื่อตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานการแก้ปัญหาความยากจนนะครับและก็การพัฒนาคนทุกช่วงวัยโดยใช้ระบบการบริหารจัดการข้อมูลพัฒนาคนแบบชี้เป้าหรือว่า ที พี แมป นะครับและก็ความก้าวหน้าของการเป็นศูนย์กลางสมุนไพรรวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานด้านการเกษตรมูลค่าสูงพร้อมพบปะให้กำลังใจกับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับซึ่งจังหวัดสกลนครเนี่ยมีประชากรรวมทั้งหมด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนนะครับและก็เป็นจำนวนประชากรตามเป้าหมายที่จะจัดแก้ปัญหาความยากจนหรือ ที พี แมป เนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับลดจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งมีจำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คนนะครับซึ่งตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลที่ส่งผลให้จำนวนประชากรตามเป้าของ ที พี แมป ของจังหวัดสกลนครเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับไปดูมติครม.ที่สำคัญสำหรับวันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางจำนวน สามพันห้ ห้าร้อยหกสิบหกจุดสองแปด ล้านบาทนะครับเพื่อให้กระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับดำเนินโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับ โดยมีระยะเวลาดำเนินการสามเดือนตั้งแต่เดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมุ่งเน้นการรักษาการจ้างงานของผู้ประกอบการและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับประกอบกับการที่รัฐบาลมีนโยบายเรื่องเศรษฐกิจ บี ซี จี นะครับเป็นยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นบัณฑิตจบใหม่ไม่เกินห้าปีนะครับผู้ที่เลิกจ้างประชาชนในพื้นที่ สถาบันอุดมศึกษาภาคประชาสังคมและก็ภาคส่วนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องในกิจกรรมของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ในพื้นที่ครอบคลุม เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบลนะครับทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนั้นนะครับ เป็นกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ด้วยยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ บี ซี จี ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิจกรรมครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศ ผลิตภัณฑ์และบริการของชุมชนนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสิบในผลิตภัณฑ์และบริการของชุมชนไม่น้อยกว่า สี่พันห้าร้อย รายการ เกิดการจ้างงานและก็จ้างประชาชนบัณฑิตจบใหม่รวมทั้งได้รับ การ upskill reskill นะครับพัฒนาทักษะพื้นฐานที่จำเป็นและที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ บี ซี จี จำนวนไม่น้อยกว่า หกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ คนนะครับ สำหรับในส่วนของแนวทางการดำเนินการนั้นนะครับก็มีกิจกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิจกรรมในพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบลทั่วประเทศนะครับเช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการผลิตและการบริการเพื่อเพิ่มคุณคุณภาพนะครับและก็ลดต้นทุนการพัฒนาสินค้าและการบริการให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับการส่งเสริมการขายการจับคู่ธุรกิจและการส่งเสริมการลงทุนในบริการและสินค้านะครับการพัฒนาการบรรจุภัณฑ์นะครับการขนส่งและการกระจายสินค้าและบริการนะครับโดยมีสถาบันอุดมศึกษาที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ มาดูเรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางจำนวน สามร้อยสามสิบแปดจุดแปด ล้านบาทนะครับให้กับกลุ่ม ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็คือสตูลตรังภูเก็ตพังงาและก็กระบี่เพื่อดำเนินโครงการหกโครงการนะครับที่มีความจำเป็นเร่งด่วนตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยหกโครงการแรกนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะหลีเป๊ะนะครับรองรับการท่องเที่ยวนานาชาติที่จังหวัดสตูลนะครับ โครงการที่สองนะครับโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ ฟื้นฟูพยูนและสัตว์หา สัตว์ทะเลหายากจังหวัดตรังนะครับ โครงการที่สามนะครับเป็นโครงการภูเก็ต Health Sandbox จังหวัดภูเก็ตนะครับโครงการที่สี่นะครับโครงการศูนย์กลางการท่องเที่ยวและนันทนาการชายฝั่งแห่งเมืองพังงานะครับ โครงการที่ห้านะครับโครงการปรับปรุงท่าเทียบเรือโดยสารการท่องเที่ยวปากคลอง จังหวัดกระบี่นะครับ และโครงการที่หกนะครับโครงการพัฒนาแหล่งสปาวารีบำบัดนะครับ น้ำพุร้อนคลองท่อมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับ โดยทั้งหกโครงการนะครับจะส่งผลดีต่อทางด้านการท่องเที่ยวนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มรายได้กับประเทศนะครับซึ่งทางททท.ได้คาดว่าในช่วง low season นะครับก็คือช่วงเดือนพฤษภาถึงกันยาเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่น้อยกว่า ห้าแสน คนต่อเดือนนะครับและในช่วง high season นะครับช่วงเดือนตุลาถึงธันวาเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าหนึ่งล้านคนต่อเดือนนะครับ วันนี้ก็ คงมีเท่านี้ไม่ไม่ทราบมีอะไรสอบถามไหมครับ มีไหมครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับข่าวมติครมผลการประชุมล่าสุดอัปเดตโครงการสวัสดิการรัฐที่เรานำมาฝากกันทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ